สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เรามาเริ่มกันที่กศน.เตรียมพร้อมจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ 2 ค่ะ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.ได้จัดประชุมเตรียมความพร้อม เป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 โดยมีนายปรเมศวร์ สิริรัตน์ รองเลขาธิการกศน.เป็นประธานการประชุม ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมกิจการการศึกษาและเครือข่าย ผู้อำนวยการกลุ่มเลขานุการกรม ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและนิติการ ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา และผู้อำนวยการสำนักงานกศน.กรุงเทพมหานคร เข้าร่วมประชุมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากระทรวงศึกษาธิการในครั้งนี้ ซึ่งการจัดงานนะคะจะจัดในวันอังคารที่ 16 สิงหาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ภายในงานประกอบด้วยงานพิธีการจัดขึ้นที่บริเวณสนามหญ้าหน้าอาคารราชวัลลภที่ถวายเครื่องราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนำคณะจิตอาสากล่าวคำปฏิญาณตน โดยมีจิตอาสากระทรวงศึกษาธิการจากหน่วยงานต่างๆภายในกระทรวงศึกษาเข้าร่วมงานประมาณ 390 คน หลังจากนั้นจะเป็นกิจกรรมพัฒนาพื้นที่กระทรวงศึกษาธิการ เช่นสวนหย่อมหน้ากระทรวง การทาสีขอบถนน ปรับปรุงฟุตบาท และการปรับปรุงต้นไม้เป็นต้น
ทางกศน.ครับได้รับมอบหมายจากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นะครับได้มีการเตรียมความพร้อมในวันที่ 16 สิงหาเพื่อที่จะ พัฒนาความสะอาดในกระทรวงศึกษาธิการนะครับให้ ชาวกระทรวงศึกษาธิการมีส่วนร่วมในการทำความสะอาดนะครับรวมทั้งเราน้อมนำพระราชโชบายของในหลวงนะครับเราทำความดีด้วยหัวใจที่จะมาร่วมกันทำแล้วก็มีเครือข่ายนะครับจาก หน่วยงานต่างๆในกระทรวงที่จะเข้ามาดำเนินการซึ่งจะมีผู้เข้าร่วม ในการดำเนินการในวันนั้นก็คือประมาณ 390 คนครับกิจกรรมที่มีก็คือทำความสะอาดนะครับรอบกระทรวงทาสี เกี่ยวกับลาน ฟุตบาทต่างๆนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดหน้าอาคารกศน.สาดน้ำสพท.กับหน้าอาชีวะนะครับแล้วก็รวมถึงหน้าของสพท.ด้วยนะครับซึ่ง เชิญชวนครับมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันวันที่ 16 สิงหาคมนี้ครับ
การจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ 2 ในวันที่ 16 สิงหาคม จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook ETV Channel ในเวลา 8 นาฬิกาค่ะ